สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกคนอีกครั้งนะครับว่าผม วันนี้มาอยู่ที่คลิป ชาเลนจ์ เล่น perk ประจำตัวของตัวละครนั้นๆอีกหนึ่งคลิปนะครับ เหลือสามตัวแล้วนะครับ เหลือสามตัวแล้วนับจากตัวนี้นะครับ จะเหลือสามตัวแล้วใกล้แล้วสำหรับ ชาเลนจ์ นี้นะครับ สำหรับวันนี้มาอยู่ที่ตัวของซารีน่านะครับผม perk ของซารีน่ามี perk ประจำตัวอะไรบ้างนะครับ ก็ตามนี้เลยไม่มีการบันทึกครับ ปลาอะไรก็ไม่รู้นะครับผม นึกว่าปลาคาร์ฟนะครับผม แล้วก็เพื่อผู้คนนะครับ perk สาม perk นี้น่าใช้ perk เดียวคือ perk นี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่า มันมีความสามารถพิเศษอะไรบ้างใน map นะครับ ในเกมเวลาเราเล่นนะครับ perk แรกนะครับ ไม่มีการบันทึก perk นี้ถ้าเราถูกช่วยลงจากตะขอหรือดิ้นหลุดออกจากจากออกจากตะขอเองนะครับทำให้ perk ทำงานขณะที่ perk ทำงานอยู่ killer จะมองไม่เห็นออร่านะครับของเราและจะไม่มีเสียงร้องนะครับผมสำหรับ perk นี้นะ สำหรับ perk ไม่มีการบันทึกนะครับผม ก็เวลาเราหลุด hook ไม่ว่าจะเพื่อนช่วยหรือดิ้นหลุดลงมาเองนะครับ จะไม่มีเสียงร้องและ killer ก็จะไม่เห็นออร่าประมาณนั้นเองนะครับผม perk ที่สองครับปลาแฮลิงแฮลิงแดงเหรอแฮลิงแฮลิงแดงใช่ป่ะอ่าเอาง่ายๆคือ perk ปลาเนี่ยแหละเอาเรียกง่ายๆเลยคือ perk ปลานะครับผม perk นี้ ถ้าปั่นไฟอย่างน้อยสามวินาที เครื่องปั่นไฟจะถูกไฮไลท์ด้วยออร่าสีเหลืองจนกว่าจะปั่นเสร็จ แต่ถ้าเข้าตู้หรือไปปั่นเครื่องอื่นออร่าก็จะหายไป แต่ถ้าเราเข้าตู้จะมีเสียงทำให้ killer รู้ทันทีนะครับ perk มี cooldown หกสิบวินาที เราไปแตะเครื่องสามวิปุ๊บ เครื่องก็จะขึ้นไฮไลท์เป็นสีเหลืองเลย ว่าเราปั่นอยู่ตรงนี้เหมือนแจ้งจุดให้เพื่อนว่าไอ้เครื่องมีไฮไลท์ตรงนี้นะ เป็นสีเหลืองว่าจะเป็น perk ของอารีนาอะไรเงี้ยแบบมันจะเป็นไฮไลท์ขึ้นสีเหลืองๆให้เลยนะครับสำหรับ perk นี้ perk ที่สามเป็น perk ที่น่าใช้มากครับเพื่อผู้คน perk นี้นะครับ จะเห็นทั่ว โดยทั่วไปในการแข่งขันทัวร์นาเมนต์ต่างๆนะครับสำหรับ perk นี้เอาไว้ trade เลือดให้เพื่อนกันเพื่อนโดน mori โดนซ้ำตายให้เร็วแบบประมาณนั้นเองนะครับสำหรับ perk นี้นะ ดีมากๆนะครับผม perk นี้เวลาใช้เหรอถ้าเราไปช่วยเพื่อนลงจาก hook แล้วนะครับผมแล้วเราก็กด heal คลิกซ้ายธรรมดาแล้วถ้าเรากด E เลยปึ้งปุ๊บเพื่อนจะหายเจ็บทันทีโดยที่เราไม่ต้องเสียเวลา heal ต่อไปแต่เราจะเจ็บแทน นะครับเข้าใจที่ผมพูดไหมแต่เราจะเจ็บแทนเพื่อน นะ เราจะเจ็บแทนเพื่อนแล้วเราก็ยังฮิวไม่ได้ด้วย เข้าใจที่ผมพูดป่ะ คือมันจะหายเจ็บแทนเพื่อนหนึ่งขั้นสมมติสมมุติว่าเพื่อนนอนอยู่เราไปกดใช้ perk นี้ปุ๊บเพื่อนจะลุกขึ้นมาแล้วเราก็เจ็บแทนถ้าลุกถ้าเราไปช่วยเพื่อนจากคุกเพื่อนเจ็บอยู่ทีนึงเรากดใช้ perk นี้ปุ๊บเพื่อนจะหายเจ็บทันทีแล้วเราก็จะเจ็บแทนเพื่อน เข้าใจนะน่าน่าจะเข้าใจนะ และตัวเราเองอ่ะจะติดสถานะผุพังเป็นเวลาเก้าสิบวินาทีหรือหนึ่งนาทีครึ่ง นะครับผมและขาแมงมุมก็จะตกอยู่ที่เราเลย มันจะสับขาแมงมุมมาเป็นที่ที่เราทันทีนะครับสำหรับ perk นี้น่าใช้มากเดี๋ยวเราไปดูในเกมว่าสาม perk เนี้ย perk เนี้ยที่น่าใช้กับ perk อื่นๆอ่ะมันมีความสามารถพิเศษอะไรบ้างเวลาเล่นในแต่ละแมตช์แต่ละเกมนะครับผมลุยเลย ครับมาอยู่ ชาเลนจ์ perk ของซารีน่านะครับเป็น ด่านโรงฆ่าสัตว์เน่าเหม็นนะครับผม ปั่นไฟเลย perk จะได้ทำงานโอเค perk ทำงานแล้วครับ perk ทำงานแล้วนะอันนี้เพื่อนจะเห็นแล้ว perk ทำงานแล้วเห็นปะ perk รูปปลาสี แต่เขามาหาเรา perk ทำงานก็เท่านั้นครับ โอ้จะได้ใช้ไหมเนี่ย โอเคได้ใช้ครับ เห็นปะ perk ทำงานแล้ว เจอ ผมจะเอา แลกเลือดไว้ช่วยเพื่อนนะครับ ไปแล้ว เห็นไหมทุกคนเนี่ยครับ perk เป็นที่เป็นรูปปลาสีเขียวนะครับทำงานแล้ว อ๋อต้องแตะสามวิ โอเคสองเครื่องนะครับ โอ้โห สุดจังอ่ะ คือปั่นสามคนคนละเครื่องอ่ะทุกคน เห็นไหมครับ perk ทำงานแล้ว เป็นไทยอยู่นะมีเครื่องนึง มันจะมาไฮไลท์เครื่องนี้แทนแล้วครับ ถ้าเพื่อนติดโดนคุมเครื่องแน่เลย ไง เราจะโดนคุมเครื่องแล้วครับทุกคนจะเล่นยากแล้ว ก็ไกลอยู่นะ โอเคครับ ให้เพื่อนลุมปั่นนี้เรารอช่วยเพื่อนเรารอใช้ perk เพื่อผู้คนให้ ให้ทุกคนได้เห็นว่า perk นี้ ใช้งานยังไง โอ้โห ไม่ได้ใช้อีก เราเจ็บ perk นี้ต้องห้ามเจ็บนะครับ ถ้าจะใช้นะ มาหาเพื่อนคนนั้นเพื่อนฮิวก่อนดีกว่า โอ เคครับ ขอเทศ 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 ไม่เป็นไร ก็ยังดีครับ ดีกว่าเพื่อนคนนั้นโดนตายเลย เราหาจังหวะเข้าไปช่วยเอา มาแล้วครับ เห็นผมอีก จะคุมเครื่อง อุ้ย โอ้โห โดนอีก แม่งเอ้ย ไม่เป็นไรครับ มันไกลมากอ่ะ ผมนึกว่าไม่โดนแล้ว มาเลย เราเซฟตัวเองเอา ไม่น่าจะไล่ครับ ต้นฮิวดิฮิวดิ ฮิวดิ ดูดิโอ้ไม่ฮิวอ่ะ โอ้ยังจบเลย ของเราหายแล้วครับ หน้าต่อตา เดี๋ยวถ้า จะให้เห็น perk นะครับถ้าผมหายเจ็บผมจะใช้กับเพื่อนคนนี้เลย จะได้ดูครับ แต่สมมติเราเราเราฮิวเพื่อนใช่ป่ะถ้าฮิวแล้วมันจะนานใช่ไหมแต่ปุ๊บมันต้องครับเรากด E เลยปุ๊บเห็นป่ะเพื่อนหายเลยครับ แล้วขาแมงมุมก็จะมาขึ้นที่เรา เห็นไหม เออประมาณนั้นเองครับสำหรับ perk นี้มีอยู่แค่นี้เอง ใช้ปุ๊บกด E แล้วก็ติด cooldown เก้าสิบวิ นะครับผม น่าจะช่วยยากแล้ว อยู่แบบเบสเมนต์ด้วย ถ้าเราจะใช้ perk นี้เราต้องไม่เจ็บด้วยนะครับเราต้องไม่เจ็บด้วย ไปบล็อกเพื่อนหน่อยดิ เรา เราต้องไม่เจ็บนะถ้าเราจะใช้ perk นี้ ยังฮิวไม่ได้เพื่อน
เออ ดูให้ลูกนะ
คนนั้นน่าจะไปฮิวแล้ว วิ่งก่อนเพื่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อนฉีกออกจากนี้ก่อน น่าจะมีแทงหลังครับ สวย ขาแมงมุมก็จะเปลี่ยนไป มีไลท์ โอเคครับเดี๋ยวแค่คนเดียว เราใช้ perk ไปแล้วอะไม่น่ารีบใช้เลยนะ ถ้าไม่งั้นเราฮิวเพื่อนคนไหนขึ้นมาปุ๊บเรากด ฮิวเพื่อนคนนั้นแต่เพื่อนก็โดดเข้าตู้แทงหลังอยู่ดีอะ เราสามารถใช้เชือกเพื่อผู้คนได้อีกครั้งหนึ่ง เนียนปะ คนว่าเนียนปะ เราจะไปใช้เพื่อผู้คนกับใครได้อีกครั้งไปใช้กับ killer ได้ปะ ไม่ได้ออกโดนได้ Save the best สวนสวยจริง ก็เรียบร้อยอะไรแก๊ปอุ๊ อะไรแก๊ปเอจิ เล่นลงเบสเมนต์นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ perk ของซารีน่านะไม่มีการบันทึกนะครับปลาแฮริงแดงนะครับผม แฮริงแดงอ่ะเอาง่ายๆเลยก็อ่านตามนั้นไปเลยนะครับแล้วก็เพื่อผู้คนนะครับอย่างที่บอกว่าเพื่อผู้คนเนี่ยน่าใช้สุดๆเลย perk หนึ่งสำหรับไว้สาย support เพื่อนอะไรเพื่อนอย่างนี้นะครับ perk นี้เป็น perk ที่น่าใช้มากก็จบไปแล้วครับสำหรับคลิปของซารีน่านะครับผม ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ